Your country, how would you have handled COVID, the COVID nineteen pandemic? I believe there's not a perfect way to handle this
Oh, it's showtime.
COVID nineteen. However, I believe that what I
Amateur hour's over. Time for the big leagues.
Create the lockdown even before everything.
I know what you're looking for. I'm in.
Introducing your champion.
Follow my path to win.
เคสอันนี้แม่งเท่ว่ะโคตรชอบเลย Antec Strike อ่ะ
I am the jump master, which should go without saying.
Got a good feeling about this area.
<laughs> ลงได้ปะวะ <laughs> อยากรู้อ่ะ
อยากนัวร์เนีย
เอาตรงไหนอะตรงไหนอะ
ตรงไหนก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ตรงกลาง
Can you feel the speed? Yeah, baby.
ทำไมทำไมไม่มี
Let's do this.
ตีเดียวอ่ะ
ทีเดียว
เอ้ยเขาลงก่อนด้วยวะ ลงตรงนี้ละ
What do you think is over here?
แล้วก็ตรงน้ำตกอีกตีหนึ่งครับ
มาไอสัตว์เจอกู
อย่าพึ่ง
Time.
เออโอเคกูเอลสตาร์ มา
First worm food, compadres.
ผมไม่นัดเดียวมันช็อกอ่ะบอกเลย
อะไรอะไร
Not getting back up from that.
Nice work.
ว้าว
ไวดีนะ
No quarter given. Reloading. I need light ammo.
กูนี่เหมือนกันวะ
I need light ammo.
เฮ้ยโห
ปืนมาละมาละซ้ายก็บอกว่าโอ้เสียงเพื่อนโอ้ย เอาล่ะเราทำอะไรต่อไอ้นี่
ไม่มีกี่ตัววะตัวเดียวเองสองตัวเองเหรอ
สองแต่กูเห็นมันลงสามนะเว้ย ในห้องไม่ได้มีศพสองตัวเหรอ
ไม่รู้อะมีตัวเดียว
มันมันกูเห็นสองอ่ะในห้องอ่ะ แล้วก็ด้านนอกมีหนึ่งตัว
Faster, faster, faster.
มันยังไม่ฟาร์มหรือเปล่าวะทำไมกูเห็นมันลงด้านบนวะ
ไม่รู้อะ ไม่รู้เลย อาจจะของเยี่ยมไปเลย
เออแม่งยังไม่ฟาร์มวะ โอ้โหเหม็นครั้งนี้เปิดมาแม่งไม่ได้ของทองว่ะไอสัตว์
เออ drop ตามคนลง
เป็นอย่างนั้นเหรอ โอ้แขนดำ
Got a loot Marvin here.
เออสีม่วง ว้าว
แปดลายแปดลายอาสามศูนย์หนึ่ง
Extended energy mag here.
ผมผมมีกิฟต์ นะ
Level four.
เฮ้ยผมผม ผมลุงลังพอดีเลยยืมหน่อย
โอเค ขอโทษขอโทษขอโทษ
<laughs> เสียงว่าดูเป็นมิตรมากเลยว่ะ
Aki, over here.
กูอยากถามมันจริงๆเลยว่าเป็นสลิมไหมแต่เสียงอย่างนี้แม่งไม่น่า
มีอันติไหมเพื่อน
อะไรนะครับ
อันติ อยากโดนเนี่ย
Hit the ejector seat.
หายแล้วกูตกอ๋อ
<laughs> แม่งเป็นที่อะไรวะแม่งมีอติไหมครับเพื่อน โอ้โหมาอยากโดดอยากโดด <laughs> อะไรวะไอ้เหี้ย
Ring's not too far.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครยิงโบเสกมาวะ
ใช่เหรอ
มึงมึงอะยิงมาไอ้สัตว์
กูกูไม่ได้ยิงไอ้เหี้ย
อย่ามาโกหกกูเลยนะ
Compadres, heavy ammo here.
ไอ้เหี้ย
ได้ยิงแล้ว
Rings around the corner and we've got thirty seconds.
เมื่อกี้มึงเข้าสโคปมาไม่เห็นกูยักคิ้วให้เหรอวะ
จะโขงกูไม่ไกลขนาดนั้นเนี่ย บ้า
<laughs> เฮ้ยกูยักคิ้วเหรอวะ หาวาวิลปะไปไปหมู่บ้านไหมครับแต่มันอยู่นอกวงอ่ะ
ได้ครับ
Ten seconds.
เราดักตรงนี้ไหม
Ring's just ahead. Half gone.
ตรงนี้ก็ได้นะ
Hitting the eject button.
Progress.
เอ้าปติกูหายไปไหนเนี่ ย
Ring's closing. I like pushing limits as much as the next guy, but we gotta go.
โอ้
ขอขอไปตรงนู้นนะ อยากไปตรงนู้น
Let's go over here.
อ๋อเฮ้ยอะไรวะ เจ็บมากนะเกือบตายเลย
Knocking at the door.
เราแตก
เฮ้ยเจ้าน้องอีกหนึ่งตัวอยู่ในโล่
We've got company.
ตาย
Must go faster.
ขอบคุณที่กลางโล่ให้พวกกูเอาอย่างนี้
Got your back up here.
โอ้ยหลังกู
ก็แตกเก้าเก้าเลย
Incoming. Let's get to the L Z.
โอ้ทำไมมันง่ายขนาดนั้นวะ
And that's all of them. Good job, compadres.
Not bad, shooter.
เกือบตายแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหตรงนี้กูอย่างแหลก frame rate ร้อยนะแต่แม่งแหลกไอ้เหี้ย
โอ้จัวแอนยอแอนยอ
เอ้การ์ดจอมันมันดูยังไงวะค่าค่า ดีดีอาร์
สองตัวเหรอ
กับ ค่าเฮิร์ตมันอะแม่งกูดูไม่เป็นวะ
ใช้ Afterburner ปะ
สามนะเมื่อกี้สาม
Contact with enemy.
อ๋อโอเค
Opening fire.
ไม่หมายหมายถึงแบบเปรียบเทียบกันว่ามันมันดีกว่ากันยังไงแบบเฮิร์ตเยอะกว่าก็ดีกว่าอย่างนี้เหรอวะ
Giving him the shit.
ไม่รู้
เดี๋ยวผมจะเอานะ
แม่งยังไม่เข้าใจว่ะของการ์ดจอไม่ เข้าใจ
One moment, healing.
Recharging my shields.
แม่งเอ้ยกูเล่นอะไรนายมาสามตาแล้วอยู่นี่อยู่นี่
Just spotted someone out there.
เอาตัวน็อกนี่วะ
Taking fire!
ด้านบน
เฮ้ย
They spotted me. I'm taking shots. One sec. Using my Phoenix kit.
นี่เนี่ย
We've got company.
สองเพื่อน
Enemy down. Killed an enemy.
เอาหายไปไหนวะ
It's go time!
ข้างล่าง
Relo- One sec. Using my getting shot at.
หาไม่เจอเจอละ โอ้แม่งสโมกอีกแล้วไอ้เฮียนี่
Got trouble here.
เออ
I've been down. Hostile right here.
หาไม่เจอวะโอ้โหแม่งยังเก่ง
Hostile close.
<laughs>
Nice
You'll be all right. Gotcha. That was the whole squad. No quarter given.
สามศูนย์หนึ่ง
R three oh one here.
Reloading.
กูไม่มีแบตเลย
ไอ
<laughs>
หามาวินช่วยหน่อยครับ
Patching myself up.
แบตกูมีอันหนึ่งอะ
ขายนะฮะ
ไอมาวินนะครับไอหุ่นยนต์แลกของอะ
อ๋อให้ช่วยหาเหรอหรือว่าไง
ไอให้ช่วยหาครับจะเอาแขนทองไปแลกของ
โอเค
Let's explore this way.
Airdrop
I hear you.
<laughs>
โอ้ยมันจะฟ้ากันเหรอ พี่เสกโลโซนนะ
เฮ้ยบวกกันอยู่ข้างหน้านะจิวอต้า
Got some arrows here.
Let's go
Rápido, rápido! Jump pad out. <laughs>
อยากเจอมาวิน
โอ้ยชิวเล็กกูยี่สิบแล้วไอ้เหี้ยทิ้งก่อนเยอะเกิน
<coughs> เพื่อนยังไม่เฮ้ยโอ้โหโอ้โหตากูฝาดไอ้เหี้ยแม่งเห็นมันแง่งเสาโผล่ขึ้นมานึกว่าไอ้เหี้ยแพท
<laughs>
อยากเจอมาวิน
Must go faster!
Oscar Mike, I'm spotted.
หลังยิง
หลัง
จากสูงสูงอะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
Shield battery here.
เนินนู่นเลย
I could use that.
แป๊บนึงขอแบตกัน
แต่ว่าหลัง
อ๋อ
ไปดูให้
Round two. Beginning ring countdown.
โอ้อยู่นู่น
Got an enemy out there.
เอออยู่ตรงน้ำกกเอ้ยน้ำตกน้ำกกที่อะไรวะ
Enemy spotted. Got an Evo shield here. Level.
It's go time!
<coughs> สไนอยู่ตรงน้ำตกนะเพื่อน
Replicator incoming.
Hostile over there.
มันไกลไป อ่ะ
Oscar Mike, I'm spotted.
ไปนี่ไหม
We could check out here.
แล้วก็ไปอ้อมเข้าฝั่งนู้นว่าจะโอเคไหมกูเห็นมันอยู่นู่นอะ
อืมไกลไป
Enemy spotted. Way out there, like little cucarachas.
เอาวิ่งไปเลยก็ได้นะเนี่ยเอาจริง
ไปเลยเหรอ
What do you think is over here?
ตรงนี้ไหมหรือว่าจะวิ่งผ่ากลางไปเลย
กูว่าผ่ากลางมาเลยก็ได้
ได้ไป
It's go time! Hitting the eject.
แม่งไปไหนแล้ววะอ๋อยิงกันอยู่นี่นี่ นี่
I saw someone, and I don't think they're selling cookies.
Opening fire. They spotted me. I'm taking shots. Need to recharge my shield.
Spotted.
แม่งเป็นธนูปริศนามา
<laughs>
They're not getting back up from that.
คนรู้ มาแล้วไอ้เหี้ย
Enemy spotted over there!
Nice choice. Contact with hostile.
ของตัว
โลบ้าเจ็บโลบ้าน็อก
Down that one.
เฮ้ยเฮ้ยเปา
อ๋อ
ฮะ
That was the whole squad.
กูยิงวิงแมนโดน
No quarter given.
Two other squads remain.
เหี้ยแม่ง อึ้งในตัวเอง
ตีตรงนู้นแล้วก็ข้างหน้าเราน่าจะ
ไอ้ด้านหลังตรงน้ำตกแล้วก็หน้าเราใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ข้างหลังข้างหลังตรงน้ำตกแล้วก็
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Hey, we got bad guys over there. Taking fire!
Firing. Eat lead.
อันติเพื่อนใช่ไหมวะบินขึ้นไปละเก็บระเบิดก่อนแล้วกัน
ใช่ใช่ ถอยก่อนถอยก่อน
Punching a tunnel.
ไปไหนอะ
Follow the tunnel. Might be something good.
ใกล้ยังเพื่อน <laughs> น่าเสียงน่าขวัญมาก
Hitting the eject button. What do you think is over here?
อ่า นั่นแหละเพื่อน น้ำแผ่นมันอยู่ไหนวะ
Ready, set, go!
กูวางไว้ในมุมอ่ะกูโยนเลยเฮีย
วางไว้
Give my shields a recharge.
อ้อมแม่งเฮ้ยนี่นี่นี่
Down that one.
ตามตามได้ก็ได้ครับ
Charging shields. Come on, come on.
They spotted me. Ambush! Ambush! There's another squad!
อีกตีหนึ่งมาแล้วนะเพื่อน
Opening spotted. Double timing it.
เออเขาเรียกอะไรวะแก๊สจะน็อกละ
โอเค
มันชุบแล้วด้วย
แม่งไม่ได้อ่ะแม่งอีกตีหนึ่งแม่งเข้ามายุ่ง
หมดละปล่อยตีหนึ่งยิงไปก่อน
เดี๋ยวกูอ้อมเดี๋ยวกูอ้อมแล้วกัน
Care package incoming. Y'all earned this. Just watch your backs.
มันโดดมาทางกูอะ
สัตว์โทษ
อยู่กูเพื่อน
Enemy spotted over there.
ที เดียว
เปลี่ยนปืนก่อน
That's the last of them, amigos. Booyah! It's how we do. Reloading. That one's out for the...
มาละ
Someone's out there.
We're inside the
เออ
Woohoo, that's got a kick!
อ้า
โอ้ย
ว ไอ้เหี้ยแม่งดุเกินเลยสัตว์ อยากรู้สึกว่ารู้สึกนี้ในแรงบ้างวะ
โหดเกิน
You are the Apex Champions.